คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กับในช่องป๋าปอน พี จี นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม พับจี มังนะเออโอเครู้เรื่องนะครับวันนี้ก็พาทุนมา สองพันสามร้อย นะครับก็จะมาขอซื้อฟีเจอร์เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย พี จี นะครับก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมวัยรุ่นเออ มาซื้อไปที่เบสสิบก่อนแล้วกันเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมรู้เรื่อง ก็อย่าลืมนะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับจุ๊บๆเออ ขอสวยๆนะ อ่ะไปดูกันเลยนะครับ ก็แปดหมุนนะครับหมุนน้อยมากนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ โอ้โหมาแต่สวยๆอย่างนั้นเลยนะครับไม่อยากได้นะครับอยากโดน <laughs> ล้อเล่นนะ โอเคนะครับไหลรัวๆนะครับผมวัยรุ่นเออ <coughs> อ่ะโอเคนะครับขออนุญาตนะครับกดหยุดไปเลยนะครับเก้าร้อยสี่สิบสี่นะครับผมวัยรุ่นเออหวานเจี๊ยบครับ โอเครู้เรื่องนะครับเต็มคาราเบลอีกแล้วเออ อ่ะโอเคนะครับขออนุญาตกดหยุดไปเหมือนเดิมนะครับผมวัยรุ่นเออ ก็อย่าลืมนะครับอยากดูเกมอะไรนะครับของค่าย พี จี นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมวัยรุ่นนะอ่ะโอเคนะครับรู้เรื่อง ไม่ขอพูดเยอะนะครับเจ็บคอเอาเรื่องมาวายมาอีกแล้วนะครับ อ่ะเต็มคาราเบลนะครับผม อ่ะกดหยุดไปเลยนะครับ ก็เหลืออีกสามหมุนนะครับผมวัยรุ่นเออ อ่ะโอเคนะครับผมก็หยุดไปเหมือนเดิมนะครับสองร้อยยี่สิบห้านะครับ อ่ะโอเคนะครับรู้เรื่องนะครับเออเต็มกระเบลนะครับ อ่ะโอเคมา ก็ไปเบสสามสิบเลยแล้วกันนะครับวัยรุ่นนะก็ซื้อไป สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับอ่ะไปดูกันเลย โอเคนะครับมาเบิร์ดโอ้โหเอามานี่ว่าตาไม่เห็นเลยไง <laughs> อ่ะโอเคโอ้โห เออสวยครับ เออหมดแผงนะครับผมเอาหวานเจี๊ยบนะโอ้โหเสียดายนะวัยรุ่นนะ คูณน้อยจัดนะครับผมโอ้โหเกิดอะไรขึ้น โอ้โหคูณน้อยมากนะครับ <coughs> อ่ะโอเคนะครับกดหยุดไปเลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับเออคือหวานเจี๊ยบ เออรู้เรื่อง โอเคนะครับวายมาอย่างนี้อีกแล้วโอ้โหเต็มกราฟนะครับ อ่ะโอเคนะครับขออนุญาตนะครับกดหยุดไปเลยเออคือ อ่ะโอเค โอ้โหไหลรัวๆนะครับผมโอ้โหเต็มกันละเบล ก็ไม่ขอพูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับกดหยุดไปเลยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับนะ โอ้โหไม่อยากจะไปต่อเลยนะโอ้โหหวานเจี๊ยบ จะไปต่อหรือเปล่าเนาะบอกปอบมึงเอ้ย อามาขอจัดเบรนะสิบสักหน่อยแล้วกัน สามพันเจ็ดร้อย นะครับ เออสวยๆมาก็ไปนะครับผม น่าจะโดนละไม้นี้นะครับ เออรู้เรื่องนะครับผมโอ้โหนึกว่าจะไม่รอดนะครับมาเฉย ยังไงเต็มคาราเบลนะครับผมโอ้โหหวานเจี๊ยบ เออมาว่ะนะครับนะกดจุดไปเลยนะครับผม สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า นะครับผมเออคือรู้เรื่อง อ่ะโอเค โอเคนะครับไหลไปวัยรุ่นโอ้โห อ่ะโอเคนะครับก็จบกันมาที่เท่าไหร่วันนี้ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับโอ้โหโอเคไม่ไปต่อดีกว่า เดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับก็พาซุนมา สองพัน กว่านะ สองพันสามร้อย นะก็โอเคนะครับตามสเต็ปดีกว่านะครับนะเออ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับวัยรุ่นเนาะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าด้วยทุกคนบ๊ายบายครับผมจุกลูหวานเจี๊ยบเออ